เนี่ยครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
พาไปดูหน้างาน รับเหมาสร้างบ้านไว้ ก็วันนี้เดี๋ยวช่างจะเริ่มเบิกของละจะทำฐานรากแล้วก็เสาตอหม้อก็เดี๋ยวจะเบิกเหล็กนะครับ ก็ที่ทำ BOQ ไว้ก็ดูด้วยแหละ ว่าช่างเบิกเกินไปหรือเปล่า ก็เดี๋ยวพาไปดูทำเลแล้วก็ ที่ตั้ง นะครับของบ้าน นะเกิดมีไอเดียอะไรจะได้แนะนำเจ้าของบ้านถูก เดี๋ยวเราไปดูที่จริงกันเลยโอเคครับ นี่ซ้ายมือนี่ถึงละ อยู่ตรงป้าย พอดีเลยนะป้ายบ้านร่อนถอน คุณพลคนพิสัยหนองคาย
โอ้นี่นั่น
แกทำ โอ้แกก็ทำมาสอง หลังแล้ว นี่ครับตรงที่ถมนี่แหละ เดี๋ยวลงไปดูกันเลย ที่น่าจะประมาณ2 ไร่นะ กว้าง สบาย ไม่ติดกับใคร แล้วก็ ที่ก็ดูถมไม่เยอะด้วย แล้วก็ดินน่าจะเป็นดิน เดิมก็น่าจะแข็งพอสมควรละ เห็นเจ้าของบ้านบอกว่า ถมขึ้นมาเพิ่ม อีกแค่50 เซน คือถมเดิม มานานปี2 ปีละแล้วถมเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ50 เซนที่เห็นเนี่ย ก็ โอเคถือว่า ดินก็น่าจะ ความแข็งแรงก็น่าจะโอเคละ หน้างานก็ สะดวกดี โล่งๆ
ไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะ
ซ้ายขวาหน้าหลังไม่ต้องเผื่อระยะ ร่นระยะเว้นเยอะหรือจะเผื่อก็ <laughs> แล้วแต่เจ้าของบ้านเลยเพราะว่าที่กว้างอยู่แล้วไม่ได้เหมือนที่อยู่ในเมืองนะเดี๋ยวจะได้เริ่มกันแล้วครับเพราะว่าช่างจะเริ่มเบิกของแล้วก็ทำเดี๋ยวติดตามดูนะครับว่าช้างไทยคอนรับบ้านอันนี้หลังแรกนะฮะ แต่ที่จริงรับเหมาอย่างอื่นรับมาแล้วแล้วก็ทางผมเองก็ทำโครงการเกี่ยวกับอสังหาแต่ยังไม่เคย รับของคนอื่นนะอันนี้หลังแรกนะครับเดี๋ยวคอยดูกัน
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นโกดังเก็บของนี่เนี่ย บ่แม่นว่าบ้านเด้เนี่ย ก็เลยว่า โกดังเก็บของก็สร้างคล้ายๆบ้านแล้วว่าซั่นแหล้วมันท่านั่นก็มันก็ต้องได้อยู่อยู่ดีหั้นน่ะ ก็พอดีล่ะคนงานมาก็สิได้มีคม หม่องเช้ากินข้าวกินน้ำอยู่เวลามาเฮ็ดงานก็สะดวกอีกเพราะว่าหยังอยู่ในโฮม
แม่น ดีปันยัง
<laughs> สบายไว้ทุกอย่างนะ ก็เลยบอกว่าของสร้างไทยเด้อเนี่ยเลยบอกว่าของสร้างไทยเด้อเนี่ย
<laughs> ครับยายอ๋อเดี๋ยวเจ้าของเฮือนมาวันเสาร์เนาะยาย
จ้าจ้าจังไดกะขั้นแล้วกะ
เดี๋ยว สินัด แบบแล้วล่ะเดี๋
จ้าจ้า
ยวสิพาเขาเดี๋ยวสินัดเขาไปเบิ่ง
จ้าจ้า
ยายว่างกะ โทรนัดเข้าไปดูพอดีน้องเขาทำแบบ 3D เสมือนจริงให้ดู เผื่อยายไม่ชอบตรงไหนแก้ตรงไหนยังแก้ได้อยู่
มื้อใดคะให้เขา
เจ้าของมาเมื่อใดกะ
เจ้าของเพิ่นมาแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์
ให้เข้าไปเบิ่งครับ
จ้ะจะมีแก้อยู่ตรงบันไดเนี่ยหน่อยนึงนะจ้ะ
ได้ครับได้
จะให้เบิ่ง
ตอนนี้คุยกันให้ถึงใจเจ้าของเงินก่อนได้
จ้า
เดี๋ยวเห็นแล้วมันสิแก้ยากครับ
จ้าจ้า
กันแล้วนี่แหละผมเลยต้องออกแบบให้เบิ่งก่อนถ้าพอใจเดี๋ยวต้องแก้ก่อนสิเห็นนะครับ
อ๋อแก้ได้เห็นบ่จ้ะแก้ได้
แก้ได้ก่อนสิเห็น
แต่ที่จริง
เดี๋ยวถ้าเห็นไปแล้วแก้มันสิยากนะ
ก็บ่มีหยังหรอก ก็บ่มีหยังก็มีแต่บันไดหน้าบ้านเท่านั้น
อ๋อโอเคครับ
ตอนแรกอันนั้นแฟนเพิ่นว่านั่นเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดไปเลยว่าซั่นทีหลังเฮาก็มาเฮ็ดลาดที่นึงจังซี่นะ
หน่อยเดียวนั่นน่ะ
อืม
ก็เลยว่าเอาไปคุยกับเพิ่นทางพุ่นเอาให้เพิ่นเฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดนั่น
ครับ
นี่เด้นั่งขุดอยู่จังเสีย กับลูกไผ่เนี่ย
เอา ยายพูดเองวะ
ขุดเอง
<laughs>
สิเฮ็ดเองบัดนี้ลงมานี่
เอาเอาออกกำลังกายยาย
จ้าเฮ็ดเองบ่ได้อันนั้นดอก
ให้เห็ดซ้ำเห็ดได้เด้อยาย
เฮ็ดได้ คิดว่ามันอยู่ในโฮม
เมื่อยกะเซา อ่ะโอเคยายเดี๋ยวผมขอตัว
จ้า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 
ครับขอบคุณครับ ครับ
โหยายก็สุด <laughs> ขุดคานเองด้วย
<laughs> ยายออกกำลังกาย ดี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 
แกก็นั่งขุดของแกไปเรื่อยๆนะครับ
อืม โอเคครับวันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวรอช่างเบิกของมาลงงาน โอเค